ช่วงสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันใน Minecraft EP ที่ 7 กันแล้วนะครับผมก็โอ้โหคลิปที่แล้วนี่สุดยอดไปเลยนะก็ลงไปในเหมืองแห่งนี้ เพลงดังหรือเปล่า ประมาณนี้ป่ะ โอเคประมาณนี้ป่ะก็คลิปที่แล้วนี่คือผมลงไปในเหมืองใช่ไหมล่ะ ลงไปในเหมืองแบบลงไปในเหมืองนี้เว้ยแล้วครั้งนี้ก็จะลงไปอีกก็จะ ไปขุดแร่กันแบบว่ายาวๆกันเลยนะจังหวะนี้ ก็จะขุดแร่กันยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ เตรียมของที่ต้องการใช้ไปก่อนละกันนะเช่นกระดูกไม่ต้องเอาไป พวก อันนี้ก็ควรคราฟไหมคราฟเป็นพวกขนมปัง เราใช้เยอะมากขนมปัง เก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ในอนาคต อร่อยแน่นอน โอเคเราก็มาดู โล่อย่าเพิ่งใช้แล้วกัน เก็บไปคิดแล้วก็เตรียมของกันเลยนะกล่องนี้ยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เด็ก อันนี้ก็เอาไปจากคลิปที่แล้ว <laughs> ลงไปยังไม่ได้ใช้ไม้สักนิดหนึ่งเลยนะ เกียโร่ก็ไปตรงนี้ธนู ควรเอาไปไหมไม่ต้องเอาไปหรอกมั้งเนาะ มันคงไม่ได้แบบใช้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ เกียที่เราต้องเตรียมเราก็แค่ต้องเตรียมพวก ไม้ไปใช่ไหมแล้วก็ เราจะครับที่ขุดยังไง ที่ขุดหินนะครับเราก็ไปเอาหินมาสักกองเก็บไว้ข้างนอก เอาที่ขุดหินมาโอเค ที่ขุดหินมาแล้วก็คราฟเป็นที่ขุดหินสัก2อัน เพิ่มมาสัก2อัน โอเค โอเคเอ้ยอีก2อันก็ได้จะได้ครบพอดีเลยเหลือไปทำไมไม่รู้ โอเคแล้วก็มาใช้โอเคเราเอาลงไป4อันกับที่ขุดเหล็กอันหนึ่งนะครับผม ก็บอกไปด้วยเผื่อต้องใช้ เราบอกไปด้วยเผื่อต้องใช้นะแล้วก็มีดาบมีขวานไม้โอเค ทุกอย่างเตรียมพร้อมไหมเหลือท็อตปะใช่เราเหลือท็อต เราไปเอาท็อตกันก่อนนะ เอามา14อัน ปุ๊บแล้วก็ เหล็กผมอ๋อนี่เหล็ก <laughs> เหล็กจาก EP ที่แล้วยังไม่ได้ใช้เลยเก็บไป ไม้อยู่ข้างนอกใช่ไหม เราจะเอาไม้มาคราฟเป็น ถ่านนะ แล้วก็ทอสเคได้ทอสมีเกือบ1กองนะครับผม เอาไม้ไปค่อนข้างเยอะอยู่นะเอาไปเยอะหน่อยนิดนึงเอาสัก ไปสักประมาณ12อันใช่ไหม ไม่ใช่นับเลขผิดขอโทษ คิดว่าเตรียมของพร้อมไปที่เรียบร้อยเลยอาหารพร้อมท็อตพร้อมโล่พร้อมเก็บไว้เวลาแบบจำเป็นอะไรอย่างงี้นะ คิดทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ทำใจโอเคก่อนลงไปแล้วขอทำการ save พิกัดกันเพราะว่าลงไปเดี๋ยวลืมพิกัดก็จะจบไปเลยนะครับก็ ขอทำการ save สักครู่หนึ่งโอเคแล้วก็ทำการ save Save จุดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราก็จะลงไปข้างล่างกันเลยนะก่อนอื่นก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็ต้องมา ขุดแร่ตัวนี้ก่อนจาก part ที่ไม่ได้ขุดเลยนะ โอ้โหเสียดายจริงๆโอเคแล้วขุด <gasps> เกือบแล้วเกือบแล้วที่จะไปการตกตายแน่ โอเคเราลืมถังน้ำอ่ะช่างมันเถอะไม่เป็นไร แต่เราค่อยเดินไปให้ได้นะครับผม เราไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น โอเคเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเราไม่ต้องเอาถังน้ำไปเดินในประเด็นนะ
ทุกคน ทำอะไร ถ่ายคลิปทำหมูทอดกันไหม
โอ้ตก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  โอเค โอเคเมื่อกี้ เกิดอาการแหลก สักครู่หนึ่งเมื่อกี้นี้นะ เดี๋ยวเราปักทอดก่อนโอเค <gasps> อย่ายิงเราสิอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เก่งยิงโผล่มาดิ จริงๆแต่ด้านล่างแหละกระจอก <laughs> ทาสเกเลตัน ชิบหายแล้วชีวิต โอเคเรา ขุดลงข้างล่างไหมเอ่ยเดี๋ยวเราขุดเหล็กตัวนี้ก่อนนะ จะมาขุดเหล็กตัวนี้ด้วยแล้วก็ลงไปด้วย มันยังมีบล็อกขั้นอยู่เนาะ โอเคเราขุดไปเรื่อยแล้วครับจังหวะนี้ คลิปนี้อาจจะปาไปสักครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครแบบ ทนดูไปได้ ก็ดูซะ <laughs> มันต้องขุดมันก็ดูน่าเบื่อเนาะขุดแร่ทั้ง คลิปอะไรอย่างงี้นะ ก็ยังดูน่าเบื่อขุดแร่ทั้งคลิปอะโอเคแล้วก็ลงข้างล่างแหละ นี่เอ้ย <laughs> มีคนตัวตกมาตายด้วย กินด้านหน้านี้ก็สุดยอดไปเลยนะ ว้าว อะไรอะไรอะไร <laughs> ยอดโอเคเราขุดถ่านก่อน เราจะมีแร่อะไรเอาให้หมดตอนนี้ มีแร่ละเราเอาให้หมดเลยนะ หรือว่าผมควรเล่นระดับ hard ดีไหมเอาไหมทุกคน สัก EP 10ไปก็เราเล่นระดับ hard EP 10เราเล่นระดับ hard ดีกว่า ใช่ปะโอเคถึง EP 10เราจะมาเล่นระดับ hard กันดีกว่าเนาะ โอ้แม่งอันตรายมากเลยเนี่ยพูดไปเล่นไป <laughs> จะตายอีกจะตายอีกเดียวชิบหาย EP 10เรามาเล่นระดับ hard ดีกว่า เดี๋ยวเราจะขุดนี้มัน เสร็จนะครับ ถ่านนี้ก็ผมที่บ้านก็มีเยอะแล้วแต่ว่าเก็บไปหน่อยก็ได้เผื่อแบบ มันหมดอะไรประมาณนี้นะโอ้มีเสียงร้องของ <gasps> ปีศาจด้วยล่ะไอ้ที่นี่มันปักทอดเยอะเกินไปแล้วเปลือง ก็มาดูหลุมนี้มันคือหลุมอะไรเอ่ยอ๋อหลุมถ่านที่ขุดไป EP ที่เราจำได้อยู่ <coughs> อ๋อขอโทษนะครับพอดีเสลดติดคอ <laughs> มันแบบมันพูดแล้วติดขัดคอยิบหายเลยแม่งโคตรหงุดหงิดเลย จริงๆแล้วมันหงุดหงิดมากเวลาพูดแล้วอะไรติดขัดคอเนี่ย ขออุดน้ำก่อนแม่งน้ำเยอะขุดยากโอเค ผมเจอแต่ถ่านที่นี่ไม่มีถ่านเยอะมากเลยที่เนี่ย เดี๋ยวผมเจอถ่านเยอะมากตอนเนี้ย แล้วก็เอาไม้มาโอ้ค่อนข้างใช้เยอะๆอยู่ ไม่ต้องห่วง โอเคแล้วก็เอาถ่านไปด้วยนะครับผม คราวนี้จะมาขุดหาแร่กัน EP นี้เอาให้สุดยอดไปเลย ลงแบบขุดหาแร่โชคดีอาจจะเจอแบบ แร่เพชรเพราะว่านี่มันก็แบบอยู่ด้านล่างแล้วเนาะใช่ พิกัด10แล้วโอ้โหจะถึง bedrock แล้วไม่ต้องห่วง จะถึง bedrock อยู่แล้วครับจังหวะนี้ คิดว่าตรงนี้ถ่านเยอะมาก ตอนนี้คือถ่านเยอะมาก เกี่ยวขุดไป อู้มีเลยด้วยโคตรแย่ <coughs> โอ้โหมันถ่านเยอะจริงๆ ตอนนี้แม่งถ่านโคตรเยอะเยอะมาก จะขุดเป็นนาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นนาทีบ้าง5 นาทีแล้วมั้ง นี่คือ <gasps> โอ้ไปก่อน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  อ้าวโอเค โอ้มีคนทักมานะครับผม ขอปิดก่อน อัน <laughs> ตรายอันตรายจริงๆอู้ถ่านตรงนี้มันเยอะจริงๆถ่าน โอ้โอ้โอ้ my god โอ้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  โอเคโอเคโอเคตั้งสติ ตั้งสติแล้วขุดทีละนิดทีละนิดโอเคอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ เราจะไม่รีบเราจะไม่รีบถ้ารีบแล้วมีการเสี่ยงแน่นอน รีบแล้วจะมีการเสี่ยงในการตายอย่างแน่นอนเลยนะเนี่ย โอ้มีแต่ซอมบี้แล้วนะเราอยู่ด้านบนผมนะ ถ่านเยอะมากเลยเนี่ยกองกว่า <laughs> ถ่านได้กองกว่าแล้วนะเนี่ย ถ่านเยอะมาก โอ้โหจะเยอะไปไหน นี่แค่ที่เดียวนะเนี่ย ถ่านโคตรเยอะเยอะมากๆเยอะสุด ไม่อยู่ละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ โอเคเราหาทางออกกันดีกว่านะ ว่าแต่ทางออกมันอยู่ทางไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคโอ้ทางออกอยู่นี่ ว้าว ตรงนี้ก็ โอ้ถ่านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถ่านอีกข้างบนผมเป็นซอมบี้นะ ทุกคนเห็นไหม ได้ปะผมเป็นซอมบี้นะ ที่ตรงนี้ก็เป็นถ่านอีกแล้วแหละตอนเราจะไปเหล็กดีกว่า เราจะไปเอาเหล็กดีกว่านะ ซึ่งก็แบบถ่านเราเยอะมาก จะคุณไปเอาเหล็กเนี่ยที่นี่มันเป็นเหมืองว่าแถวบ้านผมดีมากเลยอะ แบบตอนแรกเกิดมามันก็แบบเจอที่ทำเลดีมาก เกิดเราเป็นหุบเขาใช่ป่ะผมก็แบบคิดว่ามันโอ้ไม่ค่อยไม่ดีหรอก ขุดไปขุดมาเจอสกงสปาวเจอกงสปาวเสร็จแม่งเป็นจุดเกิดของพวก สัตว์ด้วยแบบจุดแบบเหมือนจุดเกิดอะมันคือจุดเกิดดีๆเนี่ยเราไปสัตว์เต็มที่หายเลยทั้งม้าทั้งกระต่ายทั้งโอ้โห ยังมีด้วยนะโซน <laughs> มันแตก <laughs> ยังมีโซนทะเลทรายด้วยอยู่อีกเกาะหนึ่งยังไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยวถ้าไปดูก็น่าจะเจอแบบโอ้ ว้าวเห็นนั่นไหม มันคือ skeleton อย่างไรเก๋ เดี๋ยวจะขุดไปหาเหล็กกันนะเหล็กอยู่ตรงไหนวะ เหล็กอยู่ไหนวะ <gasps> เสียงโคตรน่ากลัวลาวาตกไปทีเราจะตายไหมเนี่ยไม่น่าเหลือเนาะ ไม่น่าถามดีกว่าเราพูดอย่างนี้ อะไรแบบเสียงอะไรปั๊บปั๊บปั๊บ เสียงอะไรปั๊บปั๊บปั๊บไป มาขุดตรงนี้กันดีกว่าโอเคเหล็กอยู่ตรงนี้นะผม ไปขุดกันเลย โอ้ล่วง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  <gasps> อย่ายิงซี่เราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เราเพื่อนกันก็ไม่ควรยิงกันนะ โอเคนี่ก็เจอเหล็กก้อนแรกปะเอาไปใช้ เอาว่าต่อก่อนลงมาเราลงได้ขุดเหล็กไปแล้วเรียบร้อย กินตอนนี้จะได้กี่ก้อนกัน2ก้อนโอ้แม่เจ้า ก็ยังดีได้2ก้อนก็ถือว่ายังได้อยู่ ก็ถือว่ายังได้ใช่ไหม มันก็คงถือโอ้โหมันจะยิงผมไหมน่ะ มันจะยิงผมตกตายไปเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นดีกว่า คิดว่าใจเย็นดีกว่าเนาะ ผมเสียวมันยิงเราตกตายนะตอนนี้ โอ้ โอเคโอเค ตายไปตกตายไปตกตายไป อย่าเดินไม่ติดขาดเลยนะ ได้โปรดนะ นี่คือคำขอร้องนะ อย่ายิงนะ เปลี่ยนไปโลกก่อนจุ๊บ มาดิ ไม่โดนหรอกไอ้โง่ <laughs> ยิงก็ไม่โดนหรอกตกลาวาตายไปซะ คนโง่ๆยังเป็นคนตกลาวาตายสเกเลตัน เราขุดอ้อม <laughs> ขุดอ้อมดีกว่าไปน่ากลัวจะจัด ตัวโค้งบนหัวมีอะไรเอาไม่ใช่เอาตาฝาดไปเอง ไม่มีหรอกมันก็แค่สิ่งไม่ดี มาขุดอ้อมดูกันนะว่ามันทะลุหรือเปล่า โอเครู้สึกมันจะทะลุนะ ทะลุไปตรงลาวาไปเลยนะครับมันเจอ redstone ก็ขุด redstone ไปเลยนะฮะ โอเค redstone ก็ทำเป็นอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ วงจรใช่เขาเรียกวงจร โอเคเราขุดอ้อมขึ้นไปนะผม ขุดอ้อมขึ้นไปจังหวะนี้โอ้ค้าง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 โอเคมาละ เมื่อกี้มันอยู่ๆก็ อยู่ก็หน้าจอก็ปิดเอง เกี่ยวผมได้ยินเสียง skeleton อยู่ด้านขวานะครับ อือ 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 อืออือ เป็นอะไรที่โคตรเท่ อือโอ้ว้าวมันจะเป็นหลุมนะตรงนี้ สุดยอด ด้านบนนี่ไม่กล้าขึ้น <gasps> น่ากลัวจริงๆยิงลึกยิงนะโอ้เจอ lapis ด้วยนะฮะ ตอนนี้มี lapis ขุด lapis กันเลย lapis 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 ตอนนี้ก็มีแชท ตัวที่มีแชทตัวที่มี lapis ขุดขึ้นไป ขุดถ่านกัน โอเคเราเป็นคนเอาถ่าน ตอนหลังมาเราจะกลายเป็นคนไม่เอาถ่านแน่นอน <laughs> เพราะว่าถ่านเยอะมาก ตอนหลังมันก็ต้องไปเอาถ่านแน่นอน ตรงนี้ก็โอ้จะมีหลุมไปอีกน่าจะใช่นะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเดิน อายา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  อย่านะอย่านะบอกเลยนะอย่านะ เฮ้อว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว อุดมันก่อนอุดมันก่อน ต้องอุดมันก่อนนะตอนนี้ อุดมันไม่ให้แบบมันทำร้ายร่างกายเราได้ ถ้ามันทำทีเรามีแตกแน่นอน พูดคำเดียวมันทำทีเรามีตายโอ้ ตกใจอยู่ก็มืดลืมไปว่ามันเป็นลาวาเนาะ ทีนี้ก็โอ้ shovel เหรอ ใช่ shovel ครับ คือค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากตรงนี้คือเราจะเปลี่ยนทิศในการขึ้นไปข้างบน จะเปลี่ยนทิศขึ้นไปด้านบนแทนนะครับ ด้านบนก็ตันไม่มีอะไรแต่ว่าจะมีเหล็กอยู่ นี่ก็มีเหล็กนะ มันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ขุดไปขุดไป เราขุดไปเรื่อยๆเราจะเจอเหล็กสักนิดหนึ่งก็ยังดี นะครับโอเคก็ตรงนี้ด้วย เอาเหล็กชึบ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  โอเคโหเหล็กเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ได้18ก้อนแล้วนะเหล็กเนี่ยเหล็กมันก็ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็เหล็กนะ เดี๋ยวต่อบอกก่อน โอเคมาขุดต่อ ขุดให้หมดเมืองไปเลย ไม่ท่าจะหมดอะ ยิ่งถ่านที่ไม่น่าหมดเลย ถ้าเป็นยิ่งเป็นถ่านนี่เราคงขุดไปหมดแน่นอน ก็ได้ที่มาแล้วก็วางท็อตแป๊บ ตรงนั้นก็จะมี แร่ ที่ชื่อว่าถ่านอีกเช่นเคยนะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ดูถ้าจะเป็นถ่านเพราะมันเยอะเกินผิดปกติ เยอะผิดปกติต้องเป็นถ่านอย่างแน่นอนนะครับผม <gasps> แม่เจ้า ค่อนข้างแรง โอเคทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอ้ยมีหลุมตรงนี้ด้วยแฮะ ลองเข้าไปสิ สำรวจสิไม่มีอะไรมีอะไรเลยแม่งไง ขี่เดินกลับทางเดิมเราดีกว่า เดินกลับทางเดิมเรา ไปเลยกด ชึบ โอ้แม่งเจ้าเว้ย โอ้ ตกลาวาได้ยังไง มันวิ่งแบบเมื่อกี้มันเกิดอาการค้างหรืออะไรก็ไม่รู้วิ่งติดอะไรสักอย่างที่อยู่กลางอากาศแล้วมันก็ไหลลงลาวาไปเลย โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เก๋ดีเรายังทำแบบว่าทำ ออกเข้าใหม่ทัน <laughs> ตายห่าแน่ๆบอกเลย โอเคสุดยอดจัดไปเลยจังหวะนี้หนึ่งดอกตกลาวา สิ่งนี้คือบอกให้รู้ว่าเราควรเอาน้ำมาด้วยนะ สิ่งนี้บ่งบอกให้รู้ว่าควรเอาน้ำมาด้วย ตอนนี้ไม่ใช่นะ บ่งบอกให้รู้เลยว่าเราควรเอาน้ำมาด้วยนะครับ โอเคก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะแถวนี้เราก็จะ ทำการขุดดิ่งเลยจังหวะนี้เราก็จะมาขุดดิ่งกันนะ ดูไปกัดสิไอ้เกมจะมาทำการขุดดิ่งกันตรงนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวขุดดิ่งลงไปเลยโอ้ตรงนี้มัน จะขุดดิ่งลงไปเพื่อหาของนะครับ เกียว ลงมาก็เจอจริงแล้วตอนนี้ก็ขุดดิ่งคงไม่ได้จะเจอ bedrock แล้ว เดี๋ยวเราขุด redstone กัน โอ้เจอ redstone แร่อะไรก็สำคัญขุดที่หมด ถือว่ามันคือแร่ แร่เท่ากับของแร่เข้าใจ ยกเป็นถ่านนะ <laughs> ถ่านก็สำคัญแต่มันก็หลังๆมันก็ไม่ค่อยสำคัญละ จริงๆเราก็ขุดไปเรื่อย คุณว่ามันจะสุดเท่าไหร่ฮะ คุณว่าผมจะสุดหรือยัง มันก็จะสุดแล้วนะ bedrock เนี่ย หรือว่ามันจะมีลงไปอีกมันจะมีลงไปอีกไหม ตามของ bedrock อะไรมันจะมีไหม น่าจะมีนะเห็นเขาบอกว่า เวอร์ชัน17มันมีอยู่เนี่ยใช่ไหม ที่เห็นมานี่มันมีอยู่ใช่ปะ ใช่บอกว่าอันนี้ก็ออกจาก bedrock แล้วนะครับผม เฮ้ยเราก็ทำการขุดหาแร่กันเลยนะเพราะว่า ข้างนอกนั้นมันน่าจะมีอะไรแล้วอาจจะมีอะไรแต่ผมก็ขี้เกียจขึ้นเพราะว่ามันต้องปีนกำแพงนะโอ้ redstone เยอะมาก redstone โคตรเยอะเลย เจอแต่ redstone นะเนี่ยอยากเจอเพชรอะเจอเพชรไม่ได้เหรอ จะเจอเพชรอะขอเจอเพชรไม่ได้อะจะไปเจอ redstone ฮะ เจอ redstone อะฮะ โคตรแย่เจอแต่ redstone นะฮะ อยากได้ redstone อ่ะอยากได้เพชร ไม่อยากได้ redstone เลยอยากได้เพชรจริงๆนะเนี่ย คิดแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆอาจจะเจอแร่สักแร่หนึ่งแล้วขอมันเจอนะ ขอทำการขุดให้มันเจอเราขอร้อง อย่างยิ่งใหญ่เลย อ๋อเจอเหล็กก็ยังชั่วเจอเหล็กก็ยังดีอยู่ แล้วก็ทำได้หลายอย่าง <gasps> redstone อีกแล้ว redstone อีกแล้ว แล้วก็มีอะไรกับ redstone ไม่รู้นะ redstone เยอะมากๆโอ้ยเหล็กตรงนี้เยอะมากโอเคขุดกัน ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเราก็จะขุด โอเคเชื่อมันต้องมี แร่สักแร่ตอนนี้แน่นอน เชื่ออย่างนั้น เราขุดไปเรื่อย ขุดต่อไปนะครับผม คิดว่าผมจะทำการขุดต่อไปเรื่อยๆนะฮะเผื่อว่า จะเจออะไรที่มันสำคัญเดี๋ยวผมจะตัดไปเจอตอนที่มันสำคัญทั้งวันนะสำคัญแล้วกันโอเคพูดแล้วไปลิ้นพันเลยโถ่เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันสำคัญนะครับ เพื่อแบบว่าเจอพวกแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ดูไม่น่าเบื่อนะยืนขุดอย่างเงี้ยมันอาจจะนาน เก็บไปกันเลย โอเคทุกคนผมเจอแร่ทองเว้ย โอ้ redstone นี่มันเยอะจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> redstone มันเยอะจริงๆนะจริงๆนะ redstone เยอะจริงๆเยอะมากเลย แล้วผมก็เจอแร่ทองแล้ว แร่ทองสำคัญไหม แน่นอนทุกแร่ย่อมสำคัญ ขุดไปแล้วต่อไปก็จะเจอเพชรนะฮะ ถ้าไม่เจอเนี่ยผมก็ที่ขุดหมดผมก็คงจะกลับข้างบนแล้วนะ เศร้าจริงๆเลยที่ขุดจะพังด้วยล่ะ เคี่ยวขุดไปเรื่อยเผื่อมันต้องเจอ เผื่อมันจะต้องเจอถ่านอีกก็แม่เจ้า It is a ถ่าน What the ถ่าน ทำไมต้องเจอถ่าน ฮะทำไมต้องเจอถ่านถ่านไม่มีอะไรดีเลย ไม่ต้องจะมีถ่านเลยแล้วทำไมไม่มีเพชรอ่ะ ไม่ต้องมีถ่านทำไมไม่มีเพชรอ่ะโถ่ เสียเศร้านะนี่อ่ะเอาแตกอีก อะไรวะ เสียงโคตรน่ากลัว น่ากลัวมาก เสียงน่ากลัวมากถ้าทุกคนได้ยินเมื่อกี้เนี่ย น่าจะยินนะ เสียงมันน่ากลัวจัดๆน่ากลัวมาก ดูขอทำการ ตัดก่อน โอ้มันจะไม่มีเหล็กจริงๆนะไอ้เพชรจริงๆทุกคนจะไม่เจอเพชรจริงๆนะ เคียวจะไม่เจอเพชรเลยตอนนี้ยังไม่เจอเพชรเลยนะ โอ้โห my god เจ้ามันจะไม่เจอเพชรจริงๆเหรอเนี่ย Oh no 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 ทานอีกแล้ว ทานอีกแล้ว ฉันต้องการเพชรโอ้ทอดหมด my god เจ้าช่วย ฉันต้องการเพชร ใครก็ได้ช่วยตามหาเพชรให้ฉัน โซ่ตกใจหมดใครก็ได้ช่วยตามหาเพชรให้ฉันที ฉันต้องการเพชร ถ่านนั้นมีเพชรไหม ถ่านน้อยฉันขอเพชรจากนายหน่อยสิ เม็ดเดียวก็ได้นี่นะ ได้ไหม เจอ โถ่ เหมือนได้ยินเสียง skeleton ทางขวา แต่ต่อให้ยินไปยังไงก็คงไปไม่ถึง เนื่องจากว่าที่ขุดจะพัง นั่นไงเรียบร้อย <gasps> โอเค ขอกลับกันดีกว่า เนาะ โอเคเรากลับกันดีกว่านะครับ โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ผมขุดสิ นี่มันขุดมายาวนานมากแล้วก็ไม่เจออะไรเลยนะ โอเคเราจะทำการกลับนะครับผม ตรงนี้มีเหล็ก แต่ผมก็ยังไม่ได้ขุดด้วย ไม่เป็นไร เราปล่อยไปก่อน ตรงนี้มีเหล็กแต่เรายังไม่ได้ขุดนะฮะผม เราทำการขึ้นไปนะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เราจะกลับบ้านกันเรียบร้อย จะไม่มีติดค้างกันที่นี่ ในขาด เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะ เราจะเปลี่ยนหาที่ฟาร์มใหม่ อย่างแน่นอน ทุกคนไม่ต้องห่วง ใช่ไหม โอเค เราจะตั้งขึ้นแล้วนะครับผม ได้แร่มาเยอะมาก แต่ก็ไม่เจอเพชร ค่อนข้างเฟลฮะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีใจ แต่ก็ไม่เป็นไร เชื่ออนาคตจะต้องมีเพชรอยู่ในโกดังคลังเราอย่างแน่นอนเลยล่ะ เก็บตอนนี้เราขอเก็บของก่อนนะครับผม แค่ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้ขอไลค์เพียงแค่1ไลค์นะครับผม ผมจะทำคลิปต่อไปเลยนะ EP ต่อไปก็คือขอแค่ไลค์เดียวเท่านั้นโอเคขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม บ๊ายบาย